โคตรร้อนเลย คำสุดท้าย โอ้ยเผ็ด
เป็นไงเฟิร์ส
สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กันในช่อง
สวัสดีครับ
เดอะ เฟิส สตอรี่ กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมกับพี่บาสจะมาแข่งกินมาม่าเผ็ดเกาหลีกันนั่นเองนะครับ ถ้าใครแสดงออกว่าเผ็ดคนนั้นก็จะแพ้ไปเลยนะครับ โดยที่กรรมการก็คือ คุณยายของเราเองนะครับ
นี่กรรมการจะโหวตคือยายไง
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย แค่ได้กินก็แรงนะเนี่ย รสที่พวกเราจะแข่งกันเนี่ยจะเป็นรสชีสนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แต่มันก็น่าจะเผ็ดพอประมาณนะครับเพราะว่ามันคือมาม่าเกาหลี
อ้าวพร้อมกันหรือยังผู้เข้าร่วมแข่งขันอ้าวเริ่มเลย
ว้า
<laughs>
โอ้ร้อน
อย่าใครแสดงออกมานะอย่าใครแสดงออกมาว่าเผ็ดนะแต่ต้องกินให้หมดด้วย
มันไม่เผ็ดนะแต่มันร้อนอ่ะ ร้อนมาม่า โคตรร้อนเลย
เป็นไงเป็นไงเป็นไงเฟิร์ส
จะหมดละ
เป็นไงเฟิร์ส เผ็ดจี๊ดจ๊าดไหมเฟิร์ส
ใช้ได้ครับ
บัสสู้ไหมบัส
สู้ครับ
เผ็ดไหมลูกเผ็ดไหมนะมีแม่กินแต่ว่าอดกลั้นไว้ก่อนดูซิใครจะแพ้ใครจะชนะ
คำสุดท้าย โอ้ยเผ็ด
<laughs> เป็นไงเฟิร์ส เป็นไงยอมแล้วอ่ะ
ทำเผ็ดครับ น้ำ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 
<laughs> ผลสรุปหมายความว่าน้องเฟิร์สแพ้ทนไม่ไหวแล้ว เป็นอันว่าน้องเฟิร์สแพ้บัส บัสเป็นไงเกือบกากแล้วยัง
สบายสบายมากครับ
<laughs> บัสว่าสบายเฟิร์สโอ้ปากแดงหมดแล้ว
ถ้าอยากให้ผมกินหนึ่งถ้วยนึงอ่ะผมก็สู้เลยครับ
รางวัลของผู้ชนะสำหรับบัสเป็นผู้ชนะก็คือ น้ำเย็น1 ขวด
ขอบคุณครับ
แบ่งให้ขวดกินด้วยนะปากปิ้นแล้ว
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้กับช่อง เดอะ เฟิส สตอรี่ ด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย